จะพาทุกคนมาอ่านค่ะ <laughs> อ่านออกไหม <laughs> อ่านไม่เห็นแล้ว นี่ มันก็จะเป็น นี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะ แต่มันยังไม่แข็งแรงพอที่จะลงไปเดิน นู่นดูตรงนู้น ฮัลโหลทุกคน พบเจอกันอีกแล้วค่ะ วันนี้ช่องแม่จ๋าพาเพลินไป มาเดินกันค่ะวันนี้เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเดินนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสระน้ำน้อยๆกัน ดูสระน้ำน้อยๆสระน้ำน้อยๆ วันนี้เดินพาทัวร์ เดินรอบหมู่บ้านอีกแล้ว มันจะมีจุดหนึ่งเป็น เป็นแอ่งน้ำ เป็นบ่อน้ำนะ น้อยๆค่ะ ไม่ใหญ่ไม่โต เราจะมาดู เพราะมันเป็นทางผ่านนะ มันก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ถ้าผ่านแล้วก็ต้องหยุดถ่ายรูปนะทุกคน <laughs> ตอนนี้ก็ยิ่งเป็นเอ่อ อากาศหนาวๆติดลบแบบนี้นะ แอ่งน้ำมันต้องเป็นน้ำแข็งแน่เลย ตรงนั้นจะเป็นโรงเรียนเด็กอนุบาลเนาะบนเนิน นู่นบนเนินนู้นแม่จ๋าพาทุกคน ขึ้นไปบนเนินนั้น เมื่อคลิปก่อน นี่เรามาถึงแล้ว แอ่งน้ำน้อยๆของเราซึ่งมันเป็นน้ำแข็งแล้วจ้า นี่ ไม่ใช่แอ่งหรอกบ่อน้ำนั่นแหละ เป็นน้ำแข็งแล้วแต่ก็คงไม่ถึงขนาดแข็งแรงที่จะ ลงไปเดิน ได้นะ เดินได้แต่นกเห็นไหมเป็นรอยนกทุกคน สวยเลย สวย ฝั่งกันนี้ก็เป็นลำธารฝั่งกันนี้น้ำไหล ลำธารน้ำไหลมันก็ไม่เป็นเอ่อ ไม่เป็นน้ำแข็งนะแต่ตรงนี้มันเป็นน้ำนิ่ง มันก็เลยเป็นน้ำแข็งทุกคน เป็นน้ำนิ่ง นี่ เป็นน้ำแข็งหมดเลยนะแต่มันยังไม่แข็งแรงพอที่จะลงไปเดิน นู่นดูตรงนู้นเนินนู้นที่แม่จ๋าพาทุกคนขึ้นเนินไปเมื่อกี้นี้ เมื่อคลิปก่อนหน้านี้ วันนี้อากาศดีค่ะทุกคน แดดออก ก็เลยพามาเดินดูธรรมชาติรอบๆเมือง รอบๆที่หมู่บ้านแล้วกันเรียกหมู่บ้านแล้วกันเนาะ เสียดายตรงนี้เขามีต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง ตอนแรก เขาตัดออก ตัดออกไปแล้วเสียดายมาก คือถ้ามันมีอยู่มันก็สวยอะ่ะ มันก็เป็นแบบว่าทำให้ดูมีอะไรอะไรนะ ตัดออกแบบนี้มันก็โล่งไปเลย ดูทุกคน แอ่งน้ำทั้งแอ่งนี่เป็น นี่ไง นี่ต้นไม้ใหญ่ต้นนี้เขาตัดเสียดายมาก ใหญ่มากเลยนะเนี่ย อืม มันก็จะเป็นน้ำแบบว่าเป็นแอ่งเป็นบ่อที่เขาระบายมาจากในในหมู่บ้านนั่นแหละค่ะ เป็นเอ่อแบบว่าน้ำจะได้ไม่ท่วมอะไรอย่างเงี้ยเนาะเป็นระบายน้ำออกมา มาเห็นคนสวยมาเห่าคนสวยซะแล้วทางนี้เป็นแอ่งน้ำเป็นลำธารน้อย หมาเห่าคนสวย <laughs> หมาเห่าคนสวย นี่เดี๋ยวเราจะพาทุกคนมาดูตรงนี้สิ นี่เนี่ยนั่นก็คือหมู่บ้านแม่จ๋าเนาะ นี่ก็ออกมารอบนอก <laughs> จะพาทุกคนมาอ่านค่ะ <laughs> อ่านออกไหม <laughs> อ่านไม่เห็นแล้ว นี่ มันก็จะเป็นแบบว่า เขาก็จะบอกว่าอะไรตรงไหน ตรงนี้คืออะไรยังไง นี่แหละรายละเอียด นี่ ดูกันให้เต็มเต็ม มันก็จะเป็นบ่อน้ำประมาณนี้ เป็นน้ำแข็งหมดเลย อือฮึโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวเราจบกันไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวยังไงเรามาพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนแล้ว